ครับน้อง มื้อนี้ก็พาสิมาหาปลานะครับ โอนบ่ได้ลงหรอกครับ พ่อกับแม่เรามาก่อนละ พ่อกับแม่เรามาก่อน เราลงก่อนนะครับ ได้ปลาหลายแล้วก็เลยให้เอาปลาไปเฮ็ด พี่น้องคนกำลังหากันอยู่ พวกก็มีเว้ย พี่น้อง โอ้ยพี่น้องครับ ปลาขาว ปลาดุก ปลากดมีเบิดครับปลาหลากหลายผมพี่น้องเพิ่นมันหน่อยๆนะครับเครื่องถุงปุ๋ยพุ่นนะ เครื่องถุงปุ๋ยเก็บเครื่องพุ่นนะครับเบิ่ง แม่เราถอดออกมาหวานตั้งแต่เช้าๆนะครับผมมาบ่ทันข้าอยากงานอยู่บ้านอยู่เลยตามมา แม่เราว่าบ่เห็นลงให้กลับบ้านโลดพะนะปลาไปเฮ็ดโอ้ย เฮ็ดตากแดดพี่น้อง พี่น้อง อุ้ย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  เพิ่นหากันอยู่บนครับ น้ำมันแห้งครับนี่น้ำมันแห้ง น้ำมันขาดแล้วพูน เล็กน้อยก็หลาย โอ้นี่ฟังทางพุ่นก็มีนะครับโอ้ย ปดอยู่ก็มีปลาหลายปด ปลาขาว นี่นะครับผมบ่ได้ลงหรอกผมก็สิปลาไปเฮ็ดแต่พี่น้องปลา เหนื่อยแล้วหามาจังหลายแล้ว โอ้ พ่อกับแม่ทั้งงุ้มอยู่พุ่นครับผมมาบ่ทันหาเฮ็ดงานบ้านอยู่ โอ้ปลา
เฟซสักหน่อยไง
ปลาเดี๋ยวเอามึงนี่เดี๋ยวเนี่ย
เออ
เอาในท่อนี่อย่างเดียวในอันใต้อันพื้นนี่อย่างเดียวเลยบ่ ปลาปลาเสียม ปลาแนวอ่อน เอาขนาดเท่า
นู่นน่ะ
นายพัน ปลาเอง ของแท้พี่
ของแท้ของแท้
โอ้ ไปเผากินมึงแค่เนาะ ส่วนปลาเนี่ยอ่อนโอ้ปลาเสียมหลาย กด
มีแต่กดหลาย
โอ้กำลังไล่กันอยู่ข้างใน
อยู่ใต้หัน
มันอยู่ใต้นั่นมันบ่ออกแล้วเนาะมุดคนมุดเข้าไปบ่ได้
โอ้โห
<laughs> คนเข้าไปบ่ได้ ถ้าแห้งกว่านี้ก็สิโอ้ยออกเบิดแล้ว ครับบรรยากาศเนาะ
อย่างเดียว หลายแดด
ละ นี่นะ
คือ
โอ้นี่เดี๋ยวมันสำคัญที่ดูดนี่นะเขาเกินนี่นะมันหลาย
โอ
ดินโบบะโบบะเจ้าติ
้
มันก็ปลานี่แหละเนาะ ปลาเนี่ยอ่อน
ไม่พูดถึงถ้ามันแย่มันออกมาอย่างนี้นะโอ้โหเนี่ย
เสียม
ไม่ใช่นก
<laughs> เสียมปลาเนี่ยอ่อนแล้วมันคักอะ
ไม่เอามือค้ำแม้มีแต่ปลามันเป็นอย่างนั้นเป็นคานใต้มันอยู่ใต้คันนี่ขึ้นไปอีกทีอ่ะ
สามเล่ม
มันก็ออกมูออกมูออกมูกับเขาอยู่ได้แล้วออกออกเขา เสาร์อาทิตย์จังหน่อยมาเล่นน้ำบัดนี้เนี่ยม่วนกุ๊บ
เนาะ ธรรมดาเนาะ
ครับบ่ได้มาหาปลาได้มาเล่นซื่อๆ หนีโควิด มันอยู่ทุ่งนาดีกว่า สบายใจเล่นน้ำตากแดด ขาเสีย โอ้ไหนจะลงอีกกันบ่เนี่ย ลงฟังไหน
จาก
กระท่อพุ่นลงไปบอกมังอันอีนักพุ่น
ตรงนั้นเขา
นะครับปลาเบิ่ง ได้บ่แม่พอเยาอันได้ ปลาเต็มถังสีเหรอ
ได้เต็มทางทีแล้วเราบ้าน
มีแต่ปลาเสียมปลาเสียมกับปลากด
เจ้าหันได้หัน
<laughs> เต็มถังสีเหรอถังสีนะ มันหินหลายครับ
มันอยู่น้ำมันนั่นแต่ยาย
บ่ละบ่ลึกดอกแต่หินมันเอายากอยู่ในนั้น
งมบ่ดีบ่น้อย
<laughs> งุมบ่งูยายมันงุมยากเด้ มันหินมันงุมบ่ได้ดอกมันหินคัก เอ้ ป่าเอาแหจินะผมจับแหจินะ โอ้เอาผมเอาน้ำออกไง
เอาไปเทออกเทออกถือไป
เอา เบิ่ง
เป็นน้ำมันเนี่ย
โอ้เสียไปจังไงเบิด พวกนั้นก็พร้อมนั่นอยู่ ถึงป่าเอา ไปครับ ผมไปน้ำวานไปน้ำผมไม่ลงหนองที่กลับบ้านเนี่ยบัดทีนี้ ผมมากลับไปให้คนเฮ็ดเป็นบ่
เออ เดี๋ยวเราก็เอาอันตัดหัวไว้พอน้ำหมูตัวงามๆดีๆนะตัดไว้จักหลายๆตัว
อ๋อ ปึ๊บ อ๋อ
ตายเลย ไม่ไป
<laughs> ตายเลยแก
สามตัวเลย
บาทเดียวเลยเตี๋ย
จะไปที่ปลาเห็ด
เอา
หุ่นน่ะมันออกโอ้ย
ระวังเด้อปากขยงมันปักไว้เด้อปากขยง
เอาปักเต็มมือเต็มตีนมีแต่ปลาขะแยงเต็มหนีปลาทั้งหลาย
แห ทีพอดีนี่เห็นแหปากดำพอดีนะมันตัวงาม
อยู่นอกแห
ครับ งอกโอ้จำได้นอกแหเจ๊บอก3ตัวแล้วนะ
แหบ้านไอ้พุ่น
<laughs> อยู่ในตอเนี่ยเจ๊ตอเนี่ย
โอ้ย เอาไปน้ำใดอัน เอออันเนี้ย
ครับ
ไปปลาสิเน่าก้อนไปไปก้อน
ไป กลับบ้านเอาปลาไปผมไปผมบ่ไม้เด้อบัดนี้เนี่ย เฮ็ดเดี๋ยวให้งุนโทรหาสายลุงไปเฮ็ดปลาซอย ฮอดบ้านแล้ว เฮ็ดปลาพี่น้องเอ้ย บ่แม่นน้อยๆ เพิ่นเบิ่ง แม่บ่ให้ลงซ้ำ ว่าสิลง ไล่มาเฮ็ดปลาเลยครับ เรากำลังม่วน เราบ่เข้าบ้านง่ายดอก มาเบิ่งปลาเราหาไว้กับพ่อ นี่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลาพุ่น จั่งใดเนาะ บาดนี้เฮ็ดตากแดดบ่พี่น้อง ก็สิได้คั่ว สิแยกเบิ่งปลาใดเป็นปลาใดเนาะครับ เรียกปลานำกันเด้อพี่น้องบัดทีนี้
เบิ่งพี่น้อง คัดใส่ คัดแต่ละปลา อันนี้ปลาช่อนใหญ่กับปลาดุก อันนี้ปลาเนื้ออ่อนพี่น้อง
ปลาเสียม
เสียม บักหอยเพิ่นน่ะพี่น้อง
หอยก็พอได้
หอยก็หลาย แต่ว่าบ่มีเวลาหาจ้ะ ฟังน้ำปลาพี่น้อง
เฮ็ดก่อน เรียกก่อน เฮ็ดจั่งใดกินค่อยว่ากัน แยกปลาออกแค่ละอันก่อน นี่นะครับ เรียกแล้ว นี่ก็จับแห้งไปแล้วปลากด ปลาขะแยงหน่อยครับผม นี่ หอย ปลาเสียม ปลาขาวครับ นี่เรียกแล้วก็จะได้เฮ็ดครับ บ่ได้ลงฮอดน้ำซ้ำมื้อนี้ แม่เรามัน เราได้หลาย เรามัน เราบ่ให้ลงน้ำนะครับ เราไล่กลับมาเฮ็ดปลาอยู่บ้านถ่า เดี๋ยวสิได้มาอีกอยู่แล้วว่า ค่ำๆ เราสิได้อยู่ดอกครับ ผมก็เลยกลับมาเฮ็ดถ่าอยู่นะครับ คลิปนี้ก็สิพอแค่นี้นะครับ แล้วก็สิเฮ็ดปลาก่อน แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลูกอีสานเหนือ เร่ด้วยครับ สวัสดีครับ